พาคุณผู้ชมย้อนไปดูเหตุการณ์นี้เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงมกราคมต้นปีนะคะแต่ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองของนักเรียนที่ประสบเหตุมันเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุที่รถตู้รับส่งนักเรียนไปชนท้ายรถตัดอ้อยแล้วปรากฏว่าในเหตุการณ์นี้ด้วยความที่มีเด็กด้วยแล้วก็มีเด็กซึ่ง2ในทั้งหมด14รายเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแต่ผู้ปกครองวันนี้บอกว่าขอร้องสื่อและขอร้องเรียนด้วยรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมว่าตำรวจในท้องที่ไม่แจ้งข้อหารถตัดอ้อยเหตุการณ์เนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่าเกิดขึ้นอยู่ในพื้นที่บ่อพลอยกาญจนบุรีตั้งแต่ 22 มกราคมแล้วรถตู้รับส่งนักเรียนชนท้ายรถตัดอ้อยนะคะมีนักเรียน 14 รายเนี่ยบาดเจ็บ 2 รายสาหัสมาขอความเป็นธรรมที่มูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมในพื้นที่อำเภอปากเกร็ดนนทบุรีคาใจตำรวจสภ.หนองรีทำไมถึงแจ้งข้อหาประมาทกับคนขับรถตู้ฝ่ายเดียวแล้วไม่เห็นดำเนินคดีกับคนขับรถตัดอ้อยตัวแทนผู้ปกครองท่านหนึ่งชื่อคุณมานิตชมชื่นอายุ 44 บอกว่าคนขับรถตัดอ้อยน่าจะประมาทร่วมกันหรือเปล่าแม้แต่เจ้าของรถตัดอ้อยเขาเป็นอันนี้ตามคำกล่าวอ้างของตัวแทนผู้ปกครองรายนี้นะคะบอกว่าเจ้าของรถตัดอ้อยฐานะร่ำรวยมีไร่อ้อยร้อยไร่ไม่สนใจเยียวยาคนเจ็บอ้างว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกแล้วไล่ให้ทางฝั่งของผู้ปกครองไปคุยกับตำรวจเองคนขับรถตู้นักเรียนเองเขาก็ยอมรับว่าเขาประมาทเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นประกันรถเองก็หมดเบิกประกันไม่ได้ได้แต่แค่พรบประกันบุคคลก็อยากจะรับผิดชอบเยียวยาช่วยเหลือตามกำลังก็ไม่อยากที่จะติดใจอะไรแล้วถามถึงความคืบหน้าทางคดีกับผู้กำกับค่ะของสภ.หนองรีกับบอกแบบนี้อันนี้ตัวแทนผู้ปกครองเล่านะคดีส่งฟ้องศาลไปเรียบร้อยยังไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรมแต่เห็นบอกว่ามีคลิปเสียงที่ทางฝั่งของผู้ปกครองคุยกับตำรวจด้วยลองฟังค่ะ
ในเมื่อศาลตัดสินอย่างนี้แล้วแสดงว่าทางศาลอัยการมีความเห็นตามที่พนักงานสอบสวนเสนอไป
ครับ
ใช่ไหมแล้วทำไมเราต้องไปเล็งที่รถอ้อยเพราะอะไร
เพราะเรายังติดใจอยู่
เราติดใจเพราะว่า
ว่ารถอ้อยก็มีส่วนประมาท
ไม่เรายังติดใจรถอ้อยแล้วติดใจว่าที่รถอ้อยมีเงินรถตู้ไม่มี
ไม่ใช่เรื่องมีเงินผมพูดพ่วงกับหลายรอบแล้วนะครับว่าเรื่องมีเงินไม่เกี่ยว
นี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนที่อยู่ในโรงพักนะคะถามว่าแล้วแบบนี้นี่คือจะเรียกร้องค่าเสียหายอะไรจากทางด้านของฝั่งรถตัดอ้อยได้หรือไม่รองประธานมูลนิธิค่ะที่ทางด้านของผู้ปกครองเนี่ยรวมตัวกันไปร้องเรียนคือว่าที่ร้อยตรีรพัฒน์สิทธิ์นะคะบอกว่าจะให้ผู้เสียหายคัดสำเนาคดีจากศาลกาญจนบุรีเรียกร้องค่าเสียหายใหม่ค่ะกับเจ้าของรถตัดอ้อยเพราะมองว่าตามกฎหมายรถอ้อยไม่มีทะเบียนขนส่งคุณออกมาขับบนถนนใหญ่ถือว่าผิดพรบจราจรและต้องมีการแจ้งข้อหาประมาทร่วมหรือควรจะทำให้เกิดความชัดเจนเดี๋ยวรอตามนะคะอันนี้ก็เอามาร้องสื่อด้วยเราก็มารายงานให้ทราบค่ะ